งบ 200,000 กว่าบาท รวมแบงค์10 ได้อะไรบ้าง วันนี้ผมให้เลยครับ ชุดแต่งรอบคันนะครับผมประกันศูนย์อีก 3 ปี และประกัน 24 ชั่วโมงอีก 3 ปีด้วยกัน คันนี้นะครับ เจ้าตัว Mitsubishi Mirage ครับผม คันนี้ชุดแต่งรอบคันยังไงนะครับผม ถ้าเป็นตัวท็อปธรรมดานะครับผมตัวนี้จะไม่มีอะไรเลยนะครับผมไฟหน้าจะเป็นไฮโดรเจน วันนี้ผมให้เลยนะครับ เอาเป็นโปรเจคเตอร์ LED นะครับผมข้างล่างมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับพี่ตัวนี้เป็นปี 2018 นะผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ 4,000 เท่านั้น ย้ำนะครับ ไปออกใหม่ป้ายแดงหรือไปซื้อแบรนด์หลักนะฮะพี่จะไม่ได้อะไรแบบนี้เลย อันนี้คือเสน่ห์ของรถแบรนด์รองครับผมเอาไปเลยครับคันนี้มิตซูบิชิมิราจครับผมเห็นไหม ด้านข้างนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟ LED ด้วยนะเร้าใจแบบนี้แล้วล้อเดิมๆอ่ะผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย อันนี้เป็นล้อแม็กจากโรงงานแบบจัดเต็มครับผม อันนี้คือรถแฮชแบ็ก5ประตูครับผมที่สำคัญคันนี้มีกล้องหน้าให้ด้วยครับผม สวยๆนะครับ กล้องหน้าครับกล้องหน้าก็มีนะจัดเต็มแบบนี้จริงๆส่วนใหญ่จะไม่ให้นะ อันนี้มีให้มาเรียบร้อยแล้ว เบาะด้านหลังนะ ถ้าไม่ใช้สามารถพับเก็บได้ทุกคน และที่สำคัญนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะครับ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้าธรรมดา ตัวนี้ฮะเป็นเบาะหนังให้แล้วเร้าใจตั้งหากนะครับ ผู้หญิงเปิดได้สบายๆเลย เพราะว่าตัวนี้เขามีโช้คสปริงให้นะครับผมจัดเต็มนะครับ ยืนยันนะครับผมคันนี้รถไม่เคยชนหนักจมน้ำกอไม้ไฟไหม้นะครับผมเห็นไหม ดูความเดิมของเขาซะก่อนนะครับ ถ้าเป็นตัวธรรมดาบางตัวกระจกยังเป็นกระจกแบบหมุนเลย อันนี้ผมจัดให้เป็นไฟฟ้าหมดแล้ว แล้วก็รับประกันโครงสร้างนะพี่ดูเลยเม็ดอาร์คแบบหูยนะครับ อันนี้ทำเองไม่ได้นะ โรงงานก็ยังทำให้ได้เลย ต้องเดิมๆจากโรงงานนะผม ให้ดูหมดเลยนะครับผมความใหม่ความเท่ความสปอร์ต เปิดได้เลยครับผมเอ้ยเดี๋ยวไม่ต้องดูฝั่งนี้นะครับผมฝั่งคนขับซะก่อนนะฮะ ถ้าให้เทียบกับตัวธรรมดาทั่วๆไปนะทุกคนให้เทียบกับตัวธรรมดาทั่วๆไปไฟนะครับ จะไม่ได้สว่างแบบนี้นะ เห็นไหม ตัวนี้เป็น push start ด้วยนะ เห็นไหม ระบบ push start ผมนะฮะกดปุ่มเดียวสามารถสตาร์ทได้หมดเลย พวงมาลัยก็จะเป็น multifunction นะครับผมนะตัวนี้ถ้าเป็นตัวธรรมดานะทุกคน พวงมาลัยเขาจะมีฟังก์ชันแค่ข้างเดียวครับ แต่ตัวนี้มีพวงมาลัย2ข้างด้วยกันนะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนั่งสบายนะครับ เอาไปเลยครับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูภายในตัวเครื่องก่อน ให้ดูภายในตรงนี้ก่อนนะครับผมสวยๆเลย มาดูข้างในตรงนี้ครับผมเห็นไหม ดูความเดิมของเขาซะก่อนนะครับผม น็อตไม่เคยขันนะครับอะไหล่ไม่เคยถอดนะครับผมตัวนี้เอาไปเลยครับเครื่องยนต์แบบนี้ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1.2 นะและอัตราเร่งบอกไว้ก่อนว่าดีมากเป็นรถคันหนึ่งเลยนะฮะเป็นรถอีโคคาร์คันหนึ่งเลยที่ประหยัดน้ำมันมากๆเลยสำหรับใครที่ต้องการที่ใช้นะขึ้นชื่อว่าเป็นมิตซูบิชิมิราจนะตัวนี้เขาจะให้อัตราการกินน้ำมันอยู่ที่23 กิโลต่อลิตรคือแบบโหโคตรประหยัดเลยทุกคนเห็นไหมเครื่องยนต์แน่นๆแบบนี้เลยเดินทางใกล้ก็สะดวกเดินทางไกลก็สบายนะครับผมสำหรับเจ้าตัวคันนี้ผมให้ดูภายในอย่างนี้เลยนะครับผมว่าไม่เคยชนหนักไม่เคยจมน้ำไม่เคยกอไม้และไม่เคยไฟไหม้เห็นไหมครับทุกตรงนะครับผมนะฮะเรามี จุด mark ให้หมดเลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างให้เลยนะครับผมแบบนี้และก็ต้องผ่าน QC กับบริษัทนอกด้วยนะ ผมจะไม่มีบริษัทในมาให้การันตีแบบนี้นะครับผมยืนยันได้เลยนะครับผมถ้าเคยมีประวัติมานะครับผมนะฮะชนหนักจมน้ำหรืออะไรแบบนี้มาผมรับซื้อคืนเลยเต็มราคานะครับผมมาให้ดูด้านในกันอีกนะครับผมนะฮะภายเบาะหลังนะครับผมตรงนี้เมื่อกี้ยังไม่อธิบายไปนะอ่ะมานะครับผม ด้านเบาะหลังแบบนี้นะทุกคนสมมุติว่าเราเดินทางไกลนะครับแล้วเราต้องการพับเบาะด้านหลังตรงนี้ก็สามารถพับได้ง่ายๆเลย เพราะว่าตัวนี้นะครับผมถ้าเราไม่ได้ใช้เราสามารถพับเบาะเก็บได้เพื่อเพิ่ม การเก็บของด้านหลังที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น แบบนี้เลยเห็นไหมโครงสร้างเหนือๆแบบนี้เลยนะครับผมอย่าลืมนะไปออกใหม่ป้ายแดงถ้าเป็นตัวท็อปแบบนี้ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 600,000 กว่าบาทเกือบ 700,000 เลย แต่วันนี้นะฮะแบงค์10ใบเดียวนะครับทำเจ้าตัวคันนี้นะฮะเหลือราคาแค่ 200,000 กว่าบาท เพื่อนๆเอาไปเลยแบบนี้ แล้วที่สำคัญผ่อนอยู่ที่ 4-5,000 ย้ำนะเครดิตดีต้องฟรีดาวน์ได้ และทุกที่สำคัญนะครับผมรับประกันให้หมดเลย ถ้าสนใจนะครับผมสามารถติดต่อมาช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะทีมงานป๊อปอายโดยตรงต้องเน้นรถขายรถคุณภาพ สายฟ้าสามเหลี่ยมออโต้ครับสนใจนะครับอย่าลืมติดต่อมาด้วยโทรมาที่เบอร์นี้ได้เลย แล้วเจอกันนะครับผมใครที่สนใจแคปหน้าจออย่าลืมทักมานะครับ ไม่เป็นไร